อัลลอฮ์
สวัสดีค่ะลูกเพจค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางนะคะ พาน้องๆบ้านเอมิเรตไปที่สวนน้ำอันดามันดาเด็กๆทักทายหน่อยแล้ว วันนี้จะไปไหนกันคะ
ไปสวนน้ำอันดามันดา
โอ้โห ไปสวนน้ำอันดามันดาเหรออันนี้คือมีถุง มีถุง standby ของตัวเองเลยเหรอคะ เรากำลังจะถึงสวนน้ำในอีกประมาณสามนาที โอเคไหม ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรนะคะพี่ยาเอาใหม่ อะไรคะ พี่ยาหนูไม่ได้ยินค่ะ ขออีกที
อัลลอฮ์อัลลอฮ์อาบีบีรอซูลลอฮ์
ถุงพลาสติก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ว่านพี่ว่านเจอถุงพลาสติกไหม ถุงพลาสติกอยู่ใน คันคัน อยู่ในรถคันนี้กามค่ะ อ่าค่ะ ลูกเพจค่ะอีกประมาณสองนาทีนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพาน้องๆจากบ้านเอมิเรตไปที่ไหนคะ ไปที่ไหนคะ
ไปเก
ตอนนี้อยู่ภูเก็ตเราจะไปเที่ยวสวนอะไร
อันดามันดา
โอ้โหสวนอันดามันดาภูเก็ตนะคะ เป็นสวนน้ำที่น้องๆใฝ่ฝันมากเลย ใครอยากไปสวนน้ำ
อัลลอฮ์
อยากไปสวนน้ำเหรอ
อัลลอฮ์
ทางนี้ถึงแล้วรอแล้วนะได้เลยค่ะกำลังเดินทางนะคะ
อัลลอฮ์
น้องๆอยู่บนรถอีกประมาณสองนาทีจะถึงสวนน้ำแล้วเราเห็นสวนน้ำกันหรือยังเนี่ย
บีรอ ลอฮ์
เห็นสวนน้ำกันหรือยังเนี่ยลูกเพจขาโครงการอีจันเติมรอยยิ้มเด็กกำพร้าปีสี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังพาน้องๆจากบ้านเอมิเรตนะคะ ไปที่เด็กๆเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะวันนี้
ถึงแล้วนะคะ
อันดามันดา ใครอยากไปเที่ยวสวนน้ำบ้าง
เตรียมตัวได้เลยนะคะ
ทุกคนอยากไปสวนน้ำทุกคนเตรียมตัวนะคะ ตอนนี้กำลัง
ตัว
ถึงสวนน้ำแล้ว เลี้ยวซ้ายนี่
เตรียมตัวได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าสวนน้ำอันดามันดาภูเก็ตแล้วค่ะ ดีใจไหมลูก
ดีใจมาก
ดีใจมากเลยเหรอคะหนูหนูอยากเล่นอะไร
อยากเล่นน้ำมากกว่า
อยากเล่นน้ำมากแล้ว แล้วหนูอยากเล่นสไลเดอร์ไหม
อยากเล่นมากเลย
อยากเล่นมากเลย หนูชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบเหรอคะ ไหนซ้ำๆซ้ำๆไปแล้ว ซ้ำๆไปแล้วเหรอ เด็กๆ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งตอนนี้คือ
เตรียมตัวได้เลย
นั่งไม่ติด อะไรนะ ตอนนี้นั่งไม่ติดแล้วเหรอ ทุกคน
ตัวได้แล้วนะคะคนนั้นล่ะ
ค่ะค่ะเตรียมตัวอยู่ค่ะ
ทุกคน ทุกคนเตรียมตัวได้แล้วแล้วแล้วพี่ๆคนโตเนี่ยอยากเล่นสวนน้ำไหมเนี่ย
พี่เตรียมตัวแล้วนะคะ พี่เตรียมตัวตั้งแต่ตีห้า
พี่ๆโตก็อยากเล่นสวนน้ำนะคะตื่นเต้นแต่ว่าเก็บทรงอยู่ ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ เออไหนทุกคนดูข้างหน้าเราเห็นสวนน้ำหรือยังเนี่ย ว้าว เด็กๆเห็นสวนน้ำหรือยัง ไหนดูเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้นะคะน้องๆแล้วเราขึ้นไม่ได้
จับไว้นะจับไว้แน่นๆนะถึงสวนน้ำกันแล
โอเคล้งเลยครับ
ว โอเคเดี๋ยวพี่ขอลงก่อน เราจะ
เจอกันตอนสี่โมงเย็น
<laughs> วันนี้จะให้เด็กๆเล่นน้ำให้หนำใจกันไปเลยนะคะ
ระวังรถนะระวังรถนะ
โอเคค่อยๆลงนะคะค่อยๆลง
รถข้างหลังลูก
ว้า
ดูรถเรา
วต่อแถวเป็นแถวเลยเป็นกลุ่มเลย
เข้ารถ
อ่ะกลุ่มที่หนึ่ง
เดินไปเข้ารถเลยลูกเดินไปเข้ารถเลย
กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่ง
อ๋อรถของเราไม่ข้างหลัง
กลุ่มที่สองอยู่กับซ้ำซ้ำ
ต่อแถวไว้ต่อแถวไว้สอง
ลูกเพจคะถึงแล้วนะคะสวนน้ำอันดามันดาภูเก็ตค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาเด็กๆจอดข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราพาน้องๆเดินเข้าไปนะคะไปดูกันว่าวันนี้เราจะมาช่วยกันเติมความสุขให้กับเด็กยากไร้อ่าไหนพี่กลุ่มหนึ่งอยู่ไหน
แถวเรียงแถวเรียงแถวไว้
อ่ะทำเป็นแถว
อันนี้สองนะสองอยู่ทางนี้นะ
กลุ่มหนึ่ง
สามชูนิ้วไว้สามไม่ได้รู้โอเค สี่มีไหม
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งฝั่งนี้มาไหนใครกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งสีอะไร อ่ะนะเอาใหม่กลุ่มหนึ่งอยู่ฝั่งไหน อ่ะอ่ะสีเหลืองอยู่แถวนี้ยกมือ สีเขียวอยู่แถวนี้ สีชมพูอยู่แถวนี้ใครอยู่สีชมพู สีแดงอยู่แถวนี้ค่ะแล้วก็สีฟ้าอยู่แถวสุดท้าย โอเค พร้อมไหมจ๊ะ หนูน้อยพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้น
ดีใจไหมคะ
ดีใจ
หรอหนูชอบสวนน้ำไหม ที่นี่คือสวนน้ำที่ไหน
อันดามันดา
อันดามันดาหรอซ้ำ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 อยากเล่นอะไรที่สวนน้ำ อยากเล่นสไลเดอร์เดี๋ยวรอดูน้องซ้ำๆเล่นสไลเดอร์นะคะวันนี้นี่ อีมานอยากเล่นอะไรคะ
น้ำ
อยากเล่นน้ำ <laughs> น้ำเป็นขวดไหม ไม่เอา <laughs> โอเคอ่ะ กลุ่มสีเหลืองยกมือมีกี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบไหม กลุ่มสีเขียวยกมือมีกี่คนคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> กลุ่มกลุ่มหนูมีกี่คนตกลงเก้าคนเอานับสิซ้ำๆนับ สีชมพูยกมือ สีชมพูมีกี่คน เก้าคนเอานับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามคนที่มาลง
สิบ <laughs> สีชมพูมีสิบคนนะ สีแดงมีกี่คนคะ สิบเอ็ดคน สีแดงนับเร็ว
หนึ่งสอง
สิบเอ็ดคน โอ้ พี่เขามาแล้ว พี่เขามาแล้ว โอเค เด็กๆกำลังจะเดิน ดีใจแทนเด็กๆค่ะ ใช่ค่ะ ดีใจแทนเด็กๆมากๆ วันนี้เป็นครั้งแรกของเด็กๆบางคนเลยที่จะได้เที่ยวสวนน้ำ เด็กๆบางคนเนี่ยมาอยู่ในโครงการกับเรานะคะ เที่ยวมาปีที่สองที่สามและ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย ไหนใครจะเที่ยวสวนน้ำ ใครจะเที่ยวสวนน้ำ ใส่ชุดว่ายน้ำกันมาแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใส่ชุดว่ายน้ำกันมายัง นี่คือชุดว่ายน้ำใช่ไหม พร้อมพร้อมพร้อม นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าสวนน้ำด้วยกันเด็กๆเดินเป็นระเบียบนะคะ เดินเป็นระเบียบนะคะ โอเคไหม โอเค สวัสดีลูกเพจอีจันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนน้ำอันดามันดาภูเก็ตค่ะ เรากำลังจะพาน้องๆเนี่ยนะคะ น้องๆจากบ้านเด็กกำพร้าเอมิเรตนะคะ ไปเที่ยวสวนน้ำกัน หลายๆคนเคยไปสวนน้ำแล้วใช่ไหมแต่ว่าบางคนมาเที่ยวกับพี่ๆครั้งแรกนะคะ ก็วันนี้จะเป็นสวนน้ำครั้งแรกของน้องๆเลย เนี่ยรอดู อันนี้คือถุงเอาไว้ใส่อะไร ผ้าเปียก โอเค เด็กๆเข้าใจตรงกันนะคะ ถุงอันนี้เอาไว้ใส่ผ้าเปียกนะ แต่เมื่อกี้หนูมีถุงของตัวเองเอาไว้ใส่อะไร <laughs> เมารถ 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 เดี๋ยวให้พี่ๆแจกถุง อีมารับถุงเร็ว อีมัน อีมันเคยไปสวนน้ำไหมคะ เคยไป อีมันชอบอะไร
อะไรดิ
ชอบสไลเดอร์ แล้วถ้ามันสูงอีมันเล่นได้ไหม <laughs> ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้น โอ้โห ปากถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สวนน้ำด้วยกันนะคะ รอพี่ๆเขาก่อน รอพี่ๆเขาเตรียมอุปกรณ์ให้กับเด็กๆก่อนนะคะ ไหน มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ขอคุยด้วยหน่อย ไหน น้องชื่อน้องอะไรคะ มันว่าเหรอ มันว่า มันว่าอยู่ปอไหน
สองค่ะ
ปอสอง อยากเล่นสวนน้ำไหม อยากเล่น ฮาน่าล่ะ ฮาน่าชอบสวนน้ำไหมคะ
ชอบค่ะ
ฮาน่าได้ไปเที่ยวทะเลไหมปีที่แล้ว
ใช่
ไปเที่ยวที่ไหนคะ
หัวหินค่ะ
ไปเที่ยวได้ไปหัวหินไหม ได้ไปหัวหินด้วย เด็กๆที่ได้ไปหัวหินนะคะ ก็จะได้ไปสวนน้ำกับเราปีที่แล้วนะคะ
หรือว่าเราตรงนี้
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ชอบสวนน้ำไหมคะ
ชอบค่ะ
หรอ น้องอยากเล่นอะไรที่สวนน้ำอยากเล่นสไลเดอร์ได้เลยเดี๋ยววันนี้พาเด็กๆไปเล่นสไลเดอร์สวนน้ำกันแต่เด็กระวังรถก่อน
สไลเดอร์
อันนี้ตื่นเต้นมากเลยเหรอ <laughs> ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากอันนี้คือเรายังไม่ได้เห็นสไลเดอร์กันเลยนะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูสไลเดอร์ข้างในกันโอเคไหม
อ่าเด็กๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งรอข้างบนนะคะ มันจะมีห้องแอร์เย็นๆนะลูกนะอาปาพี่พาไปเลยจ้า
เอาไปเป็นกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งนะเป็นกลุ่มลูกนะเป็นกลุ่ม
ตามพี่มาเลยนะ
ไปสวนน้ำกันค่ะ พาเด็กๆไปสวนน้ำกันค่ะลูกเพจค่ะใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่สวัสดีลูกเพจอีจันทุกๆคนด้วยนะคะตอนนี้เราอยู่ในโครงการเติมรอยยิ้มเด็กกำพร้าปีที่สี่เด็กๆทักทายหน่อยวันนี้เรามาเที่ยวกันที่
สวนน้ำอันดามันอันดา
สวนน้ำอันดามันดาเจอกันนะคะทุกคนค่ะลูกเพจน้องๆนะคะเป็นเด็กๆจากบ้านเด็กกำพร้าเอมิเรตจังหวัดสตูลนะคะวันนี้เราพามาเที่ยวในโครงการอีจันเติมรอยยิ้มเด็กกำพร้าเนี่ยเป็นปีที่สี่แล้วนะคะบางคนเคยมาบางคนไม่เคยมาบางคนไม่เคยเจอพี่อีจันเลยวันนี้น่าตื่นเต้นโอ้โห เด็กๆมาทางนี้ค่ะสวนน้ำใหญ่มากเลย มีป้าเก๋มารอรับด้วย ดีใจไหมคะโอ้โห ป้าเก๋มารอรับเด็กๆขอบคุณมากนะคะ นี่ไหนดูสิ ใหญ่มากเลยสวนน้ำอันดามันดาที่ภูเก็ต พาเด็กๆไปกันดีกว่า บ๊ายบายหน่อย ทักทายกล้องหน่อยเร็วเป็นไงคะตื่นเต้นมาดูตื่นเต้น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  bye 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 ค่ะพร้อมเล่นสวนน้ำนี่คือใส่ชุดว่ายน้ำกันมาแล้วนะเนี่ยโอ้โหพร้อมไหมคะ พร้อมเลยค่ะ ทายหน่อย น้องๆจากบ้านเอมิเรตนะคะวันนี้มาประมาณห้าสิบคนนะคะที่สวนน้ำอันดามันดาภูเก็ตสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
หรอใหญ่ไหมที่นี่
ใหญ่
ใหญ่มากน้องชอบไหมคะ ชอบอ่ะเด็กๆทักทายหน่อย นี่ค่ะ ว้าวมากมัน Amazing เลยใช่ไหมซันมา Amazing เลยนะ <laughs> Baby เห็นคนนี้ก็เล่นกับเราอีมันอีมัน bye bye อีมัน bye bye หน่อยมิ bye bye ส่งน้องๆนะคะเข้าไปลุยสวนน้ำด้วยกันก่อนส่วนพี่ๆแก๊งนี้พร้อมไหมคะ พร้อมมาก โอเค เรากำลังจะพาน้องๆเข้าไปที่สวนน้ำแล้วค่ะทุกคนต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าที่อยู่บ้านเอมิเรตมาหลายปีนะคะก็จะเคยมีโอกาสได้มาเที่ยวกับอีจันเนี่ยทุกปีแต่ว่าบางคนเนี่ยเพิ่งจะย้ายเข้ามาก็จะเพิ่งได้มีโอกาสมาเที่ยวกับเราครั้งนี้เป็นปีแรกแล้วก็เป็นสวนน้ำครั้งแรกของน้องๆด้วยนะคะ วันนี้อากาศดีซะด้วยใครกินข้าวมาน้อยนะจะไม่มีแรงเล่นน้ำนะ อยากเล่นแล้วเหรอ อ่า ระหว่างรอนะคะเราก็ให้เด็กๆนะคะได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ พร้อมไหมคะ คุณน้องพร้อมไหมคะน้องเคยมาเล่นสวนน้ำหรือเปล่าคะ
<laughs> เคยแต่ไม่ใช่ที่นี่
เคยอะไรนะ
เคยค่ะแต่ไม่ใช่ที่นี่ค่ะ
เคยไปเล่นที่ไหน
ประจวบค่ะ
ไปปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปที่หัวหินชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อยากมาทุกปีไหม <laughs> แล้วหนูล่ะคะหนูชอบสวนน้ำไหมลูก
ชอบค่ะ
ชอบเหรอคะ เป็นไงคะอยากมาทุกปีไหม
ค่ะ
อยากมาทุกปีเลย พี่ว่าวันนี้พี่ๆคนไหนจะลงน้ำกับน้องบ้างแน่นอนว่าต้องเป็นพี่ก้ามปูค่ะพี่ว่า <laughs> เขาแต่งตัวมาพร้อมมาก นะคะ
คะคะ
ขอบคุณทีมอีจันที่สานฝันให้เด็กๆยินดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสังคมอีจันด้วยนะคะที่สานฝันให้เด็กๆเช่นกันนะคะ ก็เรามีสังคมอีจันนี่แหละที่คอยสนับสนุนพวกเรานะคะเราถึงพาน้องๆมาที่นี่ได้เดี๋ยวขอให้น้องๆได้เตรียมตัวกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ยาย่า
ทำความสูงเท่าไหร่
ซ้ำๆสูงอยู่นะเนี่ย
หนึ่งสอง
ยาย่าซ้ำๆนี่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าแก๊งเด็กจิ๋ว
ใช่
<laughs> ใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าแก๊งเด็กจิ๋วแก๊งวัยรุ่นเหรอใครเป็นวัยรุ่น
อ่ะเดี๋ยวเราจะวัดส่วนสูงนะคะ
เราจะวัดส่วนสูงกันก่อนใครส่วนสูงไม่ถึงก็จะได้
ใครไม่ถึงร้อยยี่สิบสอง เกินเกินเกินอ่าเกินริอด
อะไรนะ เก น
ยาย่าไม่ถึง
อะไรคนนี้อะไร
อันนี้ไม่ต้องสืบลูก
อีมันไม่ถึงเลย
ไม่ต้องสืบ เอ้ยเกินมันวางเกิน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 ออกมาก่อนนะคะ
อันนี้เกิน ซ้ำๆเกินซ้ำๆลุ้นมากเลยลุ้นมากเลย
อุ้ย
เดี๋ยวดูสิ
เกินแล้วค่ะนั่งไปเลยค่ะ
ไม่ถึ
ไม่ถึงโมนาไม่ถึงนะคะ
ง ต้องวัดส่วนสูงเด็กๆนะคะเพราะว่ามีเรื่องของพอดี <laughs> เงยหน้าขึ้นสิ
โอเค
ต้องวัดส่วนสูงเนื่องจากว่าเครื่องเล่นที่เป็น adventure บางอย่างเนี่ยเด็กตัวเล็กๆก็จะเล่นไม่ได้นะคะก็ต้องดูแลความปลอดภัยให้กับน้องๆด้วย เป็นไงคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
หนูจะเล่นอะไรบ้างวันนี้
เล่นสไลเดอร์ค่ะ
เล่นสไลเดอร์ถ้ามันสูงมากๆหนูเล่นได้หรอ
ได้
พร้อมนะโอเคแก๊งนี้พร้อมไหมคะพี่ๆคนสวย อันนี้พี่ๆมไหนคะมไหนกันมห้าปห้าหรือมห้าปห้า โอ้ยยังเป็นรุ่นน้องอยู่เลย ซากินะอยู่ปไหนปห้าคนนี้ก็ปห้าเหมือนกัน แล้วพี่จะรอดูว่าแก๊งปห้าเนี่ยเขาจะเล่นสไลเดอร์ที่สูงที่สุดได้หรือเปล่า <laughs> ไหวไหม ไหว ไหวทุกคนไหว มีใครมาใครมาปีแรกบ้างนะ ปีแรกหมดเลย ปีแรก นี่ปีแรกเหมือนกัน เคยเล่นไหนไหนไหนคุยด้วยหน่อย เคยเล่นสวนน้ำไหมคะ
เคยค่ะ
เคยเล่นที่ไหน
เคยเล่นที่ตรังค่ะ
ที่ไหนนะ
ที่ตรังค่ะ
ที่ต่าง ที่ตัง ต่าง เป็นไงคะสวนน้ำหนูชอบไหม
ชอบค่ะ
หนูเคยเล่นกี่ครั้ง
ครั้งเดียวค่ะ
นี่ครั้งเดียว อันนี้ครั้งที่สองของหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
อยากเล่นไหม
อยากเล่น
อยากเล่นได้เดี๋ยวเราเจอกันฮาน่าเคยเล่นสวนน้ำไหมอ๋อฮาน่าเนี่ยไปหลายปีแล้วใช่ไหม มาเที่ยวกับพี่อีจันกี่ปีแล้วคะ สองปี ปีที่แล้วไปที่หัวหิน หัวหินสนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
แล้วที่ภูเก็ตล่ะ
สนุกเหมือนกันค่ะ
<laughs> ยังไม่ทันได้เล่นเลย <laughs> เดี๋ยวรอดูรอดู ไหนแล้วมีน้องคนไหนมาปีแรกบ้างคะ มีไหม มีนี่ไง ปีที่แล้วไม่ได้มาทำไมถึงไม่ได้มาเนี่ย สกิ อ๋อสกินะอยู่ที่กรุงเทพเพิ่งเข้ามาอยู่ อยู่ปห้าใช่ไหมคะ แล้วหนูเคยไปสวนน้ำไหมคะสกินะ ไม่เคยเลย นี่ครั้งแรกของหนูเหรอ หนูจะกลัวไหมเนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆที่มีประสบการณ์พาเล่นเดี๋ยวเราไปด้วยกันเดี๋ยวไปกับพี่ด้วยเดี๋ยวพี่พาเล่นด้วยซันมาล่ะ เคยไปเที่ยวสวนน้ำไหมคะ
เคย
เคยไปที่ไหน
ที่กระบี่
ที่กระบี่ สนุกไหม หนูชอบไหมคะ ชอบ เดี๋ยววันนี้เราไปเล่นสวนน้ำด้วยกันนะคะอ่ะให้พี่ๆแจกถุงสีแดงถุงสีแดงเอาไว้ใส่ผ้าเปียกนะคะ เอาผ้าเปียกใส่ในถุงใสก่อนแล้วก็เก็บไว้ในถุงนี้โอเคไหม ระหว่างเตรียมตัวให้กับเด็กๆนะคะ ระหว่างเตรียมตัวให้กับเด็กๆนี่ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสวนน้ำแต่ว่าขอพาน้องๆนะคะ เตรียมตัวกันก่อน นี่ค่ะ พร้อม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  ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากไหมคะ นอนหลับหรือเปล่าเมื่อคืน นอนหลับนอนหลับเพราะว่าเหนื่อยใช่ไหมนึกว่าตื่นเต้นจนนอนไม่หลับกันซะแล้ว เมื่อเช้าใครกินข้าวน้อย ให้กินข้าวน้อยเดี๋ยวไม่มีแรงนะ แล้วเมื่อเช้าใครกินข้าวเยอะ เออ นี่แหละเขาจะได้เล่นสไลเดอร์กันเต็มที่เลย เล่นทุกอันเลยนะ อันสูงๆกันเล่นทุกอันเลยนะ โอเค <laughs> อะไรนะ เล่นได้หมดเลยหนูหนูชอบเล่นไหม เดี๋ยวเราเราดูแต่ว่าถ้าเป็นเด็กตัวเล็กๆเล่นได้แค่บางอันถ้าเราสูงเกินร้อยยี่สิบสองเราเล่นได้หมดเลย ซ้ำๆเกินไหม แต่ซ้ำๆจะกลัวหรือเปล่าเออ รอจะใครจะกลัว หนูจะกลัว โมนาโมนาจะกลัวเหรอแล้วโมนาชอบสวนน้ำไหมคะ
ชอบ
ชอบ โมนาจะไปเที่ยวสวนน้ำโมนาจะเล่นสไลเดอร์กับใคร
อ่า ฮะ
จะเล่นสไลเดอร์กับใครกับเพื่อนคนไหนโมนาเลือกชื่อมาเลย
นาเดียค่ะ นาเดียค่ะ
นาเดีย นาเดียคือคนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจับคู่กันไปเลยนะคะ นี่ โอ้โหพร้อม พร้อมโอเค นี่ค่ะเรามาอยู่กันที่สวนน้ำอันดามันดาจังหวัดภูเก็ตนะคะ อีกไม่นานนะคะเราจะได้พาน้องๆนะคะเข้าไปเที่ยวที่สวนน้ำแล้วตอนนี้ขอให้เด็กๆนะคะได้เตรียมตัวกันก่อนให้น้องๆได้เอ่อ เตรียมเสื้อผ้าเตรียมอุปกรณ์เล่นกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันอีกที ในสวนน้ำนะคะ นี่ พร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวพอเล่นสไลเดอร์เนี่ยจะเก็บภาพมาฝากพี่ๆทุกคนนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันที่อันดามันดาภูเก็ตกันนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ